ขีปนาวุธร่อน YJ-91 คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีนที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของจีนในการสร้างขีดความสามารถในการยับยั้งและตอบโต้ภัยคุกคามทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก ขีปนาวุธรุ่นนี้พัฒนาขึ้นโดยอิงจากเทคโนโลยีของขีปนาวุธ KH-31 ของรัสเซียซึ่งจีนได้รับมาและนำมาปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการและทรัพยากรในประเทศ จนกลายเป็นอาวุธโจมตีทางอากาศที่มีความแม่นยำ รวดเร็วและยากต่อการสกัดกั้น ในยุคที่ขีดความสามารถในการโจมตีแบบแม่นยำกลายเป็นหัวใจของสงครามสมัยใหม่ YJ-91 จึงมีบทบาทสำคัญต่อยุทธศาสตร์การปฏิเสธการเข้าถึง A2 AD ของจีนโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทอย่างทะเลจีนใต้ ช่องแคบไต้หวัน และภูมิภาคอินโดแปซิฟิกในภาพรวม ต้นกำเนิดของ YJ-91 นั้นเริ่มจากการนำเข้าขีปนาวุธ KH-31 ของโซเวียตในช่วงปี 1990 ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นผิวที่มีชื่อเสียงด้านความเร็วสูง โดยใช้เครื่องยนต์แรมเจ็ตที่สามารถเร่งความเร็วได้เกินแมค 3 เมื่อจีนได้ต้นแบบมาจึงได้ทำการวิศวกรรมย้อนกลับ Reverse Engineering และพัฒนาเป็นขีปนาวุธที่ใช้เทคโนโลยีภายในประเทศ ซึ่งต่อมากลายเป็น YJ-91 ที่คงไว้ซึ่งคุณลักษณะเด่นของต้นแบบ แต่ปรับปรุงในด้านระบบนำวิถีการควบคุมและส่วนหัวรบให้สอดคล้องกับยุทธวิธีของจีน สิ่งที่ทำให้ YJ-91 แตกต่างจากกลุ่มต้นแบบไม่ใช่เพียงเทคโนโลยีที่รับถ่ายทอดมาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการรบรับใช้ให้เหมาะสมกับภารกิจของกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน PLAAF และกองทัพเรือปลดปล่อยประชาชนจีน PLANAF YJ-91 สามารถใช้งานได้ 2 รูปแบบหลักได้แก่รุ่นต่อต้านเรดาร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นขีปนาวุธต่อต้านการแผ่คลื่น Anti-Radiation และรุ่นโจมตีเรือรบซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือ Anti-Ship Missile ความสามารถ 2 รูปแบบนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการรบ ไม่ว่าจะใช้ในการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู หรือในการทำลายกองเรือผิวน้ำ ในด้านระบบขับเคลื่อน YJ-91 ใช้ระบบ 2 ขั้นตอนแบบเดียวกับ KH-31 โดยใช้จรวดเชื้อเพลิงแข็งในระยะเริ่มต้นขององค์การยิง และตามด้วยเครื่องยนต์แรมเจ็ตเชื้อเพลิงเหลวในระยะเดินทางหลัก ระบบนี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถทำความเร็วได้ในช่วงแมค 2.5 ถึงแมค 3.0 ขึ้นอยู่กับระดับความสูงและลักษณะของวิถีการบิน ความเร็วระดับนี้ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถลดโอกาสในการถูกตรวจจับและสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำวิถีของ YJ-91 ก็น่าประทับใจไม่แพ้กันสำหรับรุ่นต่อต้านเรดาร์ขีปนาวุธจะใช้ระบบค้นหาแบบ passive ที่สามารถตรวจจับและติดตามคลื่นจากเรดาร์ของศัตรูได้อย่างแม่นยำ เมื่อถูกยิงออกไปมันจะมุ่งหน้าไปยังแหล่งที่มาของคลื่นเรดาร์เหล่านั้น และสามารถปรับทิศทางได้หากเรดาร์เปลี่ยนตำแหน่งระหว่างการบิน ส่วนรุ่นโจมตีเรือจะใช้เรดาร์นำวิถีแบบ active ในระยะปลาย โดยมีระบบค้นหาในตัวที่สามารถล็อกเป้าและติดตามเรือรบของศัตรูได้อย่างอัตโนมัติและแม่นยำในระยะประชิด ส่วนหัวรบของ YJ-91 โดยทั่วไปจะเป็นแบบระเบิดแรงสูงแบบสะเก็ดระเบิด ซึ่งออกแบบมาเพื่อทำลายระบบเรดาร์ โครงสร้างบนเรือหรือระบบควบคุมการรบของข้าศึกความเร็วสูงและพลังงานจลน์ที่เกิดจากการพุ่งชนเป้าหมายยังเพิ่มความรุนแรงในการทำลายล้างอย่างมาก โดยเฉพาะในภารกิจโจมตีเรือขีปนาวุธจะบินในระดับต่ำในระยะสุดท้าย หรือที่เรียกว่า Sea Skimming เพื่อลดการถูกตรวจจับจากเรดาร์ และหลีกเลี่ยงระบบสกัดกั้นในระยะใกล้ของเรือข้าศึก ในการใช้งานจริง YJ-91 สามารถติดตั้งกับเครื่องบินรบของจีนได้หลายแบบ เช่น JH-7A Su-30 MKK J-16 และอาจรวมถึงแพลตฟอร์มล่องหนในอนาคต ความสามารถในการติดตั้งกับเครื่องบินหลากหลายประเภททำให้ขีปนาวุธนี้มีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการอย่างมาก โดยเฉพาะในกรณีที่มีการยิงหลายลูกพร้อมกันเพื่อถล่มเป้าหมายเดียวกันด้วยรูปแบบ Saturation Attack ซึ่งเป็นการใช้จำนวนเข้ากดดันระบบป้องกันของข้าศึก ระยะยิงของ YJ-91 แตกต่างกันตามรุ่นและระดับความสูงในการยิง โดยรุ่นต่อต้านเรดาร์จะมีระยะประมาณ 100-120 กิโลเมตร ขณะที่รุ่นโจมตีเรืออาจทำระยะได้ถึง 150 กิโลเมตร ในสภาวะที่เหมาะสมแม้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธร่อนแบบความเร็วต่ำอย่างโตมาฮอคของสหรัฐอเมริการะยะยิงของ YJ-91 จะสั้นกว่าแต่ข้อได้เปรียบด้านความเร็วสูงช่วยลดเวลาในการตอบโต้ของศัตรู ซึ่งกลายเป็นความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีอย่างชัดเจน ในสนามรบยุคใหม่ YJ-91 มีบทบาทในหลายระดับโดยเฉพาะในฐานะเครื่องมือหลักในยุทธศาสตร์ A2 AD ของจีน มันสามารถใช้โจมตีศูนย์ควบคุมเรดาร์และระบบป้องกันชายฝั่งในช่วงต้นของความขัดแย้ง เช่นในกรณีการสู้รบกับไต้หวันหรือใช้โจมตีเรือพิฆาตของสหรัฐอเมริกา ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเป้าหมายคือการลดขีดความสามารถในการป้องกันของศัตรู และเปิดช่องให้กำลังรบของจีนเข้าโจมตีได้ลึกขึ้น อีกหนึ่งข้อได้เปรียบของ YJ-91 คือความเร็วที่สร้างแรงกดดันทั้งทางจิตวิทยาและเชิงยุทธวิธี เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธที่ช้ากว่า YJ-91 เข้าถึงเป้าหมายในเวลาไม่กี่วินาที ทำให้ระบบสั่งการของข้าศึกแทบไม่มีเวลาตอบโต้ ต้องตัดสินใจและดำเนินการอย่างเร่งด่วน ซึ่งมักนำไปสู่ข้อผิดพลาดหรือความล่าช้าในการยิงสกัด การที่จีนสามารถผลิต YJ-91 ได้เองในประเทศสะท้อนถึงเป้าหมายขององค์การพึ่งพาตนเองทางด้านเทคโนโลยีการทหาร นอกจากจะหลีกเลี่ยงการพึ่งพาประเทศอื่นแล้ว ยังสร้างความมั่นคงต่อการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธรุ่นต่อไป เช่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ไฮเปอร์โซนิก หรือขีปนาวุธร่อนระยะไกลแบบล่องหน แม้ว่า YJ-91 จะเน้นใช้งานภายในประเทศเป็นหลัก แต่ก็มีศักยภาพในการส่งออกโดยเฉพาะสำหรับประเทศพันธมิตรที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีทางอากาศหรือทางเรือ โดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากตะวันตก หรือจ่ายเงินในราคาที่สูงเกินไป อย่างไรก็ตามการส่งออกขีปนาวุธประเภทนี้อาจทำให้เกิดการแข่งสะสมอาวุธในภูมิภาคต่างๆ ได้เช่นกัน ในบริบทของสงครามแบบไม่สมมาตรขีปนาวุธ YJ-91 เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของจีน แทนที่จะสร้างกองกำลังเทียบเท่ากับสหรัฐอเมริกา จีนเลือกใช้เทคโนโลยีที่สามารถเจาะจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม เช่นการใช้ขีปนาวุธโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือบัญชาการหรือเรือสนับสนุนขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้กำลังรบขนาดเล็กสามารถสร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้ แม้ YJ-91 จะไม่ใช่อาวุธที่ไม่มีวันพลาดแต่การที่มันสามารถบินในระดับต่ำและความเร็วสูง ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่มีเวลาน้อยมากในการตอบโต้ ระบบเช่น Aegis SeaRAM หรือ SM-6 ของสหรัฐอเมริกาสามารถรับมือได้แต่ต้องอาศัยการตรวจจับล่วงหน้าและการตอบสนองที่รวดเร็วอย่างยิ่ง ซึ่งในสภาพการรบจริงโดยเฉพาะการโจมตีแบบพร้อมกันหลายลูก การสกัดกั้นให้หมดอาจเป็นไปไม่ได้ เมื่อจับคู่ YJ-91 กับอากาศยานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของจีน เช่น J-16D ความสามารถของขีปนาวุธจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า โดยสามารถรบกวนเรดาร์และระบบนำวิถีของศัตรูได้ล่วงหน้า ทำให้ขีปนาวุธสามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำในขณะที่ศัตรูไม่สามารถตอบโต้ได้ทัน จากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมและการฝึกซ้อมทางทหารของจีนที่มีการใช้ YJ-91 อยู่เป็นประจำแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธนี้ได้รับการบูรณาการอย่างจริงจังในกองทัพ และมีความมั่นใจสูงในประสิทธิภาพและความแม่นยำในการใช้งานจริง กล่าวโดยสรุป YJ-91 คือขีปนาวุธที่เป็นทั้งผลผลิตของเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดและพัฒนาขึ้นเองอย่างสมบูรณ์แบบ มันเป็นอาวุธที่มีความเร็วสูงความแม่นยำสูงใช้งานได้หลากหลาย และเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ระดับชาติของจีน ไม่ว่าจะในภารกิจต่อต้านเรดาร์ เรือรบหรือใช้เปิดทางให้กำลังทางอากาศ YJ-91 ยังคงเป็นขีปนาวุธที่ทรงพลังและยากจะมองข้ามในสมรภูมิยุคใหม่ และจะยังคงเป็นหนึ่งในอาวุธหลักที่จีนพึ่งพาในภาวะสงคราม หรือในเชิงการข่มขู่เพื่อสร้างอำนาจต่อรองในเวทีโลก